โดนนะครับ ใหญ่ซะด้วย โดนเลยครับสากใหญ่ครับ โดนเลยครับ นี่ครับ สากไซส์ ประมาณเกือบ3 โลครับ เกือบ3 โลได้ครับตัวนี้ เกือบ3 โลเลยครับวันนี้ ปลดล็อกแล้วครับวันนี้ผม กับ คัน ชอแซดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับของไบสัน ประกบกับรอกสตาร์ดิก C 3000นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เหยื่อ กับเหยื่อทีวันนะครับตะขอติด นิดเดียวเลยครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ